ช่วงโบนัสทริปเที่ยวเที่ยวอย่างมีสไตล์
คุณผู้ชมคะ มาพบกับน้อยเช่นเคยในช่วง Bonus Trip ซึ่งเรายังคงอยู่กันที่วัดเทพธิดารามวรวิหาร ในคราวที่แล้วน้อยได้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับความเป็นมา และความวิจิตรงดงามของวัดแห่งนี้กันไปแล้ว โดยเฉพาะหอพระไตรปิฎกของวัดเทพธิดารามวรวิหารแห่งนี้ ซึ่งได้รับการการันตีเป็นอย่างดีด้วยรางวัล UNESCO Asia Pacific Heritage Awards เมื่อปีที่ผ่านมา แต่น้อยขอบอกได้เลยค่ะว่า นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะสิ่งที่น่าสนใจยังมีอีกเพียบค่ะในวัดแห่งนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ นมัสการเจ้าค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในกุฏิสุนทรภู่ ที่นี่เป็นตอนที่สุนทรภู่มาบวชแล้วได้พักที่นี่จริงๆ อย่างนั้นหรือเปล่าเจ้าคะ
ใช่ คือคือ
อืม
ท่านสุนทรภู่เนี่ยท่านบวชสองครั้ง
เจ้าค่ะ
บวชครั้งที่สองเนี่ย บวชที่วัดราชบูรณะ แล้วท่านเห็นว่าทางนู้นเนี่ยมีพวกนักเลงเยอะ ท่านก็เลย
เจ้าค่ะ
มีการทาบทามจากนางข้าหลวงฝ่ายใน ให้ท่านย้ายมาอยู่ที่วัดเทพธิดาราม เพื่อที่ว่าพระองค์เจ้าหญิงวิราชจะได้ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ได้ นะก็เป็นเป็นการติดต่อของ ข้าหลวงฝ่ายใน
อืม
นะครับ
ระยะเวลาที่ท่านสุนทรภู่บวชนานไหมเจ้าค่ะ
ประมาณหกปี
โอ้เจ้าค่ะ
ประมาณหกปีแต่อยู่ที่วัดเทพธิดารามเนี่ยสามปี
อ๋อ เจ้าค่ะ
คือตั้งแต่สร้างวัดเทพธิดารามก็คือในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืม
สร้างเสร็จ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จมาผูกพัทธสีมาด้วยพระองค์เองเนี่ยปีสองพันสามร้อยแปดสิบสอง
เจ้าค่ะ
สามปี
อืม
เมื่อเสร็จแล้วท่านสุนทรภู่ก็มาพักที่นี่เลยในปีในปีนั้น
อืม
สองพัน คือ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง แล้วก็สิกขาลาเพศไปในปี สองพันสามร้อยแปดสิบห้า
อืม
สามปีนะครับ
อย่างที่เรานั่งอยู่นี้จะเห็นข้าวของเครื่องใช้ ก็คือ เอ่อ ได้จำลองไว้หรือว่าเป็นของที่ตั้งแต่สมัยท่านสุนทรภู่เจ้าคะ
คือจะบอกว่าเป็นของในที่ท่านใช้ก็ไม่สนิทปากนัก
เจ้าค่ะ
เพราะว่าระยะเวลามันก็ล่วงเลยมานานแล้วนะครับไม่ว่าชิ้นไม่ทราบว่าชิ้นไหนท่านใช้บ้าง
เจ้าค่ะ
แต่สิ่งที่มันขาดหายไปเนี่ยทางวัดก็พยายามเสาะหาข้าวของร่วมสมัยมาตั้งแสดงเอาไว้
เจ้าค่ะ
เพื่อเพื่อรักษา สภาพแวดล้อมเดิมเอาไว้
อืม
นะครับบรรยากาศเดิม
เจ้าค่ะ อย่างคนเข้ามาก็จะทราบได้ว่าของที่มีอยู่เนี่ยก็เป็นเฉพาะของจำเป็นเท่านั้น ก็จะมี่
ใช
ตู้เตียงอะไรแบบไม่ได้มีอะไรมากมาย
สำหรับ เขาเรียกสมณบริโภค
เจ้าค่ะ
นะครับและในในกุฏิท่านสุนทรภู่เนี่ยก็เนื่องจากทางกรมศิลปากรเข้ามาดูแลด้วย
เจ้าค่ะ
ก็จัดเป็นกึ่งกึ่งพิพิธภัณฑ์
อืมเจ้าค่ะ
นะครับ
ก็จะเห็นรูปด้านหลังอะเจ้าค่ะ กรมพระราชวังบวรสถานพิมุข
อันนี้เป็นพระองค์ทรงเป็นเจ้านายของท่านสุนทรภู่ในในสมัยที่ท่านเป็นเด็กนะครับเพราะว่า มารดาของท่านสุนทรภู่เนี่ย ถวายงานในวังหลัง
อืมเจ้าค่ะ
นะบริเวณบริเวณโรงพยาบาลศิริราชปัจจุบันนี้ครับ เป็นวังหลังสมัยนู้น แล้วก็เติบโตวิ่งเล่นอยู่ในวังหลังนั้น
อืม
ก็ถือว่าพระองค์ ได้เป็นเจ้านาย เจ้านายของท่านสุนทรภู่ในวัยเด็ก
เจ้าค่ะ แล้วอย่างนี้ตอนช่วงที่ท่านสุนทรภู่ท่านได้มาบวช เป็นเพศสมณะได้มีการประพันธ์บทประพันธ์ไว้ด้วยไหมเจ้าคะ
มีท่านก็ได้ได้เขียนรำพันพรรณนา
เจ้าค่ะ
เกี่ยวกับอาคารสถานที่ ภายในวัดเทพธิดารามนี้
อืม
มีชื่อเป็นบทประพันธ์ว่ารำพันพิลาป
อืม
นะครับท่านจะพรรณนาถึงอาคารถึง องค์ประกอบ ของวัดวา เช่นเช่นตุ๊กตาจีนที่เราเห็นที่รอบพระอุโบสถ
อ๋อเจ้าค่ะ
สิงโตจีน
อืม
หน้าทางเข้าพระอุโบสถท่านก็พรรณนาไว้
เจ้าค่ะ
นะครับ
เราก็เลยสามารถทราบได้ถึงที่มาที่ไป
ใช
จนถึง่ปัจจุบันนี้นะเจ้าค่ะ
แล้วท่านก็ยังพรรณนาถึง การวางผัง
อ๋อ เจ้าค่ะ
ใช่ไหมครับที่ ไม่ทราบโยมได้ได้เดินดูทั่วๆวัดแล้วได้เห็น
เจ้าค่ะ ก็จะสังเกตเห็นกุฏิที่จะแตกต่างกัน ออกเป็นสัก สักสองลักษณะนะเจ้าค่ะ
อันนี้เป็น อาจจะเป็นวัตถุประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
เจ้าค่ะ
เพราะว่าพระองค์ทรงทราบว่าธุระในพระพุทธศาสนานี่มีสองอย่าง
อืม
คือคันธธุระหนึ่งและวิปัสสนาธุระหนึ่ง
อืม
นั้น ช่างที่วางผัง ก็เลยวางผังกุฏิที่พระ ของพระภิกษุเนี่ยเป็นสองโซน กุฏิที่ท่านสุนทรภู่เคยพักอยู่เนี่ย นะครับแนวเหนือใต้เนี่ย
เจ้าค่ะ
นะครับ เป็นโซนที่เรียกว่าพระภิกษุที่เรียนคันธธุระคือเรียนนักธรรมเรียนบาลีเนี่ยพักอาศัย
เจ้าค่ะ
ส่วน ถัดไปแนวกุฏิที่ถัดไปจากแนวกุฏินี้ไปทางตะวันตก จะเป็นแนวกุฏิที่พระภิกษุที่ท่านปฏิบัติวิปัสสนาธุระ พักอาศัยกัน
อืม เจ้าค่ะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยยังมีลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีรูปปั้นของภิกษุณี
อาตมาเข้าใจว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่จะเป็นสัญลักษณ์บ่งชี้ถึงสตรี
อืมเจ้าค่ะ
ผู้สามารถทำความดีได้สูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นการจะยกย่องเทิดพระเกียรติให้กับพระธิดาของพระองค์ จึงได้ได้ได้มีการจัดสร้าง รูปรูปเหมือนของพระอริยสาวิกาขึ้น
เจ้าค่ะ
ที่และประดิษฐานไว้ในภายในพระวิหารพระภิกษุณี ซึ่งมีที่เดียว ที่เดียวจะว่าในประเทศไทย ของโลกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าต่างประเทศไม่มีละ
อืม เจ้าค่ะ อันนี้ก็ผู้ที่มาที่วัดก็สามารถที่จะเยี่ยมชมได้
ได้ครับ
อืม
คือการมาวัดเนี่ยถ้า มีการประสานงานมาก่อน
เจ้าค่ะ
นะครับ เพราะว่าพระภิกษุที่ที่อยู่ในวัดเทพธิดารามเนี่ยจำนวนก็ไม่ได้มากนัก เพราะถือเป็นพระอารามหลวงขนาดเล็ก
เจ้าค่ะ
นะครับ ก็ แล้วก็หน้าที่หลักๆก็คือมีการเรียนศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกบาลีทั้งแผนกธรรม อย่างอาตมาเองก็เป็นทั้งนักเรียนเป็นทั้งครูสอน
อืม เจ้าค่ะ
ก็ก็มันหลายหน้าที่ ก็ถ้ามีการประสานงานมาล่วงหน้าเนี่ยก็จะมีการแบ่งเวลามา พาญาติโยมชม แล้วก็บรรยายให้ความรู้ว่า วัดเทพธิดารามเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร ท่านสุนทรภู่เคยมาอยู่เมื่อไหร่
อืมเจ้าค่ะ
แล้วท่านท่านเองก็เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้วย
เจ้าค่ะ
เพราะว่าได้รับการยกย่องจากองค์การ สหประชาชาติที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ ก็คือยูเนสโก
อืม เจ้าค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งของที่วัดเทพธิดาราม ที่เห็นเด่นชัดแล้วก็แตกต่างจากวัดอื่นก็คือจะไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์
อ๋อ อันนี้เป็นองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม
เจ้าค่ะ
ที่ ในหลวงรัชกาลรัชกาลที่สามเนี่ย ทรงประยุกต์อาคารของไทยกับจีนมารวมกัน
อืม เจ้าค่ะ
คืออาคารทางพระพุทธศาสนาเนี่ยตั้งแต่โบราณมา องค์ประกอบที่เราจะเห็นกันจนชินตาก็คือช่อฟ้าและก็ใบละกาหางหงส์
เจ้าค่ะ
การที่พระองค์ทรงนำช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ออก ก็ด้วยวัตถุประสงค์ที่ว่า หนึ่ง การบำรุงรักษา สอง นำออกไปแล้วองค์ประกอบก็ยังลงตัว องค์ประกอบทางศิลปะ
เจ้าค่ะ
ก็ยังลงตัว แล้วโดยโดยประการสำคัญคืออาคารนั้นยังสนองตอบวัตถุประสงค์ในการใช้สอยได้อย่างครบถ้วน
อืม
เป็นพระราชอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชกาลที่สาม ในการประยุกต์งานศิลปะ เข้าด้วยกันระหว่างสองประเทศ
อ๋อ เจ้าค่ะ อยากจะให้พระคุณเจ้าฝากถึงคนที่อยากจะมาที่วัดเจ้าค่ะ ว่าควรจะปฏิบัติตนอย่างไร
การการไปเยี่ยมเยียนวัดวาอารามต่างๆนะครับ ก็ประการสำคัญ เมื่อเข้าไปในวัดวาอารามนั้นๆแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะ
ก็ต้องมีการสำรวมกายสำรวมวาจา ไม่ไม่ ประพฤติขนองมือขนองเท้าขนองปาก
เจ้าค่ะ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เข้าไปด้วยจิตที่คิด จะไปศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพ อันนี้เป็นเป็นลักษณะ ที่พึงประสงค์ในการที่จะเข้าวัดกัน ไม่ว่าจะเป็นวัดเทพธิดารามหรือวัดอื่นๆในทางพระพุทธศาสนาก็เหมือนเหมือนกัน ควรจะเป็นลักษณะแบบนี้
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่ให้ความรู้และก็คำแนะนำดีๆกับพุทธศาสนิกชนนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
คุณผู้ชมคะในช่วงโบนัสทริปที่น้อยได้นำเสนอไปในวันนี้ทำให้น้อยรู้สึกว่าการที่ได้เข้าวัดเข้าวาก็ถือเป็นอีกวิธีที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีได้ด้วยนะคะ เพราะหากสุขภาพจิตใจเราสงบและเป็นสุขแล้วสุขภาพร่างกายของเราก็จะผ่อนคลายทำให้ไม่เจ็บไม่ป่วยอย่างแน่นอนค่ะ
มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันจันทร์อังคารพุธนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทาง Rama Channel True Visions แปดสิบ ค่ะ หรือสามารถจะติดต่อเราโดยเข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็ search หาคำว่า Bonus Life เท่านี้แหละค่ะ เราก็สามารถติดต่อสื่อสารกันได้แล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆค่ะจากคริสเตียนาและบูตองค่ะ
ค่ะ
และสถานที่ถ่ายทำจากห้องอาหารโซมานะคะโรงแรมอมรีเรสซิเดนต์กรุงเทพซอยสวนวิจัย ดอกไม้สวยๆที่มอบให้กับแขกรับเชิญนะคะจากคุณป้อมบางกอกชัยไลค่ะ
ค่ะ วันนี้มีทริปดีๆมาฝากอีกแล้วสำหรับผู้ที่เป็นโรคริดสีดวงทวารนะคะ
ค่ะ
อาหารที่ควรจะเลี่ยงก็คืออะไรบ้าง หนึ่ง หอม
อืม
กระเทียม ขิงสด
ค่ะ
พริกไทย แล้วก็พริกต่างๆค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอาหารเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ท้องผูก
อืม อืม
แล้วก็ทำให้หลอดเลือดเนี่ยขยายตัว แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ริดสีดวงแตก แล้วก็กำเริบได้
อืม
ดังนั้นเลี่ยงได้เป็นดีค่ะ
อืม
ทานอาหารอ่อนๆ แล้วก็ที่รสไม่จัดมากนัก เท่านี้ก็สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ด้วย
ค่ะ อ่า
ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลารายการหมดแล้วค่ะพี่นิด
ค่ะ เราคงต้องพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพที่ดี แล้วก็อย่าลืมคืนกำไรให้กับชีวิตด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ